ห้า เรื่องราวของอาหมัด ดิยัลโล่ที่คุณอาจไม่รู้มาก่อน หากใครยังจำกันได้ อาหมัด ดิยัลโล่คือนักเตะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรีบคว้าตัวมาก่อนทีมอื่นทันที เมื่ออตาลันตาปล่อยตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดีลนี้ได้สร้างความประหลาดใจให้แก่แฟนบอลปีศาจแดงเป็นอย่างมาก เพราะสโมสรยอมทุ่มเงินกว่า สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์เพื่อคว้าเด็กหนุ่มอายุ สิบแปด ปีมาร่วมทีม และยังไม่มีประสบการณ์อะไรมากนักอย่างไรก็ตามสำหรับตอนนี้เขาได้กลายเป็นกำลังหนุ่มของทีม และด้วยกระแสตอนนี้จ่าฝูงจะพาไปดู ห้า เรื่องของอาหมัด ดิยัลโล่ที่คุณอาจไม่รู้มาก่อน หนึ่ง เคยทดสอบฝีเท้ากับเอซีมิลานและยูเวนตุส อาหมัด ดิยัลโล่เกิดที่ประเทศไอวอรี่โคสต์แต่ย้ายมาอยู่กับครอบครัวที่อิตาลีตั้งแต่เด็กนั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้เริ่มเล่นฟุตบอลในดินแดนมักกะโรนี ตอนเด็กๆมีโค้ชท้องถิ่นที่เห็นแววของอาหมัด จึงพาเขาไปทดสอบฝีเท้ากับยูเวนตุสและเอซีมิลาน ก่อนที่จะเป็นอตาลันตาที่ได้ตัวเขาไปเมื่อตอนอายุ สิบสาม ปี สอง เป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในแมตช์เดบิวต์ลีกเซเรียอา อาหมัดได้โอกาสลงเล่นในเซเรียอานัดแรกในเกมที่พบกับอูดิเนเซ่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันสิบเก้า แถมยังทำประตูได้ด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีกับอีก หนึ่งร้อยเก้า วัน นั่นทำให้เขาเป็นผู้เล่นคนแรกที่เกิดในปี สองพันสอง ที่ทำประตูได้ในเซเรียอา และเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในการประเดิมสนามในลีกสูงสุดของอิตาลีอีกด้วย สาม เจ้าตัวไม่ชอบให้เรียกชื่อว่าตาโอเล่ก่อนที่อาหมัด ดิยัลโล่จะอายุครบ สิบแปด ปี ผู้คนมักเรียกเขาว่าตราโอเล่ เพราะชื่อเก่าเต็มๆของเขาชื่อว่า อาหมัด ดิยัลโล่ตาโอเล่ ต่อมาในวันเกิดอายุครบ สิบแปด ปี เจ้าตัวก็ได้ไปเปลี่ยนชื่อบนอินสตาแกรมจากอาหมัดตาโอเล่ เป็นอาหมัด ดิยัลโล่ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า อย่าเรียกผมว่าตาโอเล่อีกต่อไป ก่อนที่ สอง เดือนต่อมาเขาจะไปเปลี่ยนชื่ออย่างเป็นทางการและถูกต้องตามกฎหมาย สี่ แฮตทริกครั้งล่าสุดคือสถิติใหม่ของเจ้าตัว ในนัดล่าสุดที่อาหมัด ดิยัลโล่ซัดแฮตทริกและพาทีมชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้นั้น ถือเป็นแฮตทริกครั้งแรกในอาชีพค้าแข้งของเขา และถือเป็นแฮตทริกครั้งล่าสุดของทัพปีศาจแดงในพรีเมียร์ลีก ต่อจากคริสเตียโนโรนัลโดที่เคยทำไว้ในเกมที่แมนยูชนะนอริชซิตี้ สามประตูต่อสอง ในวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง และไม่เพียงเท่านั้น อาหมัดยังทำสถิติเป็นแข้งที่อายุน้อยที่สุดของทัพปีศาจแดงอันดับที่สองที่ทำแฮตทริกได้ในพรีเมียร์ลีก โดยวัย ยี่สิบสอง ปี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า วัน เป็นรองแค่เวลูนี่ที่ทำได้ด้วยวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี สี่ วัน ห้า ปาปูโกเมสบอกว่าอาหมัดเล่นเหมือนกับเมสซี่ ในสมัยที่อาหมัดยังอยู่กับอาตาลันตาและทำประตูได้ตั้งแต่นัดแรก ปาปูโกเมสอดีตกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาและอดีตกัปตันทีมของอาตาลันตาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงอาหมัดไว้ว่าบางครั้งกองหลังในทีมชุดใหญ่ก็ไม่สามารถหยุดเขาได้ บางทีการที่จะหยุดเขาในสนามซ้อม เราต้องเตะเขาเลยล่ะ เขาเล่นเหมือนกับเมสซี่เลย ปาปูโกเมสกล่าว และทั้งหมดนี้ก็คือ ห้า เรื่องของอาหมัด ดิยัลโล่ที่คุณอาจไม่รู้มาก่อน หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจ่าฝูงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ